มาทำสกุชชี่เบบี้ทรีหัวโตกันทุกคน วันนี้มีทั้งน้องหมีแล้วก็น้องกระต่ายเลยนะ
เนื่องจากว่าน้อง Baby Three หัวโตมีถุงที่ลายใหญ่มากๆ พี่บิวเลยตัดออกมาได้สองตัวเป็นน้องหมีกับน้องกระต่ายแบบนี้ ตัดเสร็จแล้วเราก็มาเคลือบน้องกัน แต่วันนี้พี่บิวแอบขี้เกียจพี่บิวก็เลยจะข้ามขั้นตอนนี้ไป และพี่บิวก็นำน้องมาประกบและแปะเทปรอบๆ อย่าลืมเว้นรูไปด้วยนะ เราจะมายัดใยสังเคราะห์กัน ใครไม่มีสามารถใช้ถุงหรือ bubble ได้ ยัดให้แน่นๆเลยนะทุกคนน้องจะได้บีบฟินมากๆ ถ้าใครเนี่ยทำที่บ้านแล้วไม่มีเวลา ถ้าข้ามขั้นตอนเคลือบไปเนี่ยน้องจะเสร็จไวมากๆ เสร็จแล้วปิดเทปใส่ที่รูให้เรียบร้อย แล้วก็จะได้น้อง Baby Three หัวโตอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเรามาบีบน้องกันเลยดีกว่าทุกคน เริ่มที่น้องกระต่ายกันก่อน ต่อมาเป็นน้องหมี น่ารักมากๆเลยดูสิ น่ารักมากๆ อย่าลืมมาลองทำตามกันเยอะๆนะทุกคน เฮ้